เลยนะครับมาได้เลย อ่าแล้วก็เดี๋ยวเราไปรำกัน
อ่าค่ายบางระจันนะคะ
เออให้เวลาสามโมงครึ่งนะครับสามโมงครึ่ง
อ่าเราจะเข้าไปชมกันแล้วนะคะ วัดโพเก้าต้น
หนึ่งสองสามสี่
อยู่ข้างหน้าหมดเลยเหรอ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ตลาดไทยย้อนยุค
อ่าตลาดไทยย้อนยุคบ้าน
ไหนแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย
ละจันนะคะตำบลบางระจันอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ อ่าตลาดย้อนยุคนะคะบ้านละจันนะคะ
อ๋อเนี่ย
เดี๋ยวเราจะลงไปดูกันนะคะ สวยจังเลยแปลกด้วยเราไม่เคยมาเลย
ให้เวลาน้อยไม่ถึงชั่วโมง
เดี๋ยวตรงเนี้ยเขาจะมีที่คนเขาแต่งชุดบางระจัน
ตลาดย้อนยุค บางระจัน
แต่ป้ายเนี่ย
นี่บางระจัน
มากับใคร
เราเข้ามา ว่าไงคะที่นี่ที่ไหนคะพี่ปา
อ๋อนี่วัดโพเก้าต้นสิงห์บุรี
อ๋อที่นี่โพเก้าต้นมีประวัติอะไรแม่
เดินไปตรงนี้จะเป็นตลาดไทยย้อนยุค
อ๋อ ตรงไปนะคะตลาดไทยย้อนยุคมีของขาย
นะครับ แต่อยู่ฝั่งตรงข้ามนู้นมือคืออนุสาวรีย์
อ๋อค่ะ
บางระจันค่ายบางระจันนะครับ
อ่าค่ายบางระจันอยู่ด้านหลังนะคะ
ฝั่งนู้น เออฝั่งตรงข้ามนู้น
นู่น ฝั่งตรงข้ามเราต้องเดินไปฝั่งนู้นนะคะ
ใช่
เรามาไหว้พระก่อนเนาะ
ไหว้พระก่อนไหว้พระก่อนไหว้พระก่อน
ให้เป็นสิริมงคล ไหว้พระก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยเดินไปตลาดย้อนยุคไปหาของทาน อ่ามัน พระพุทธ โคตมะนะคะ พระพุทธโคตมะนะคะอันนี้ วัดโพเก้าต้นนะคะ เก้าต้นนะคะ จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ คนก็มาถ่ายรูปเซลฟี่กันนะคะ เราเข้าเข้ามาไหว้พระก่อนนี่จะเป็น พระอุโบสถเพิ่งเพิ่งสร้างนะคะแต่ยังไม่เสร็จนะคะ มีปืนใหญ่ด้วย เดี๋ยวเราไปถ่ายปืนใหญ่กันหน่อยดีกว่า ไหว้พระหน่อย ถอดรองเท้าตรงนี้ไหม พระพุทธโคตมะนะคะ น้อมเกล้าถวายเพื่อเป็นผู้ เป็นพระราชกุศลนะคะ พระพุทธโคตมะนะคะ ตอนนี้กำลังสร้างโบสถ์ใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเขาทำบุญ ไปถวายสังฆทานกันหน่อยนะคะ โอ้ยกช่อฟ้าด้วย เดี๋ยวเราต้องไปยกช่อฟ้าก่อน นี่นะคะ ใครมาก็ได้ทำบุญกันที่นี่นะคะ ค่ะ ที่นี่ก็ ชื่อวัดโพเก้าต้นนะคะ ก็มีการทำบุญนะคะ ก็จะมีแผ่นกระเบื้อง แผ่นละห้าสิบบาทนะคะ ใครมีจิตศรัทธาก็ มาทำที่นี่ แล้วก็แวะเข้ามาในวัดนี้นะคะ มียกช่อฟ้า แล้วก็มีโบสถ์ใหม่ด้วยนะคะ อันนี้ก็มากราบพระกัน วัดโพเก้าต้นนะคะ จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ <laughs> พี่ จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ โอ้พระสวยมากเลย หลวงปู่โต เหรอ พระอาจารย์ธรรมโชตินะคะ เลี้ยงลงมาลูก ปู่ธรรมโชตินะคะ ต้องถอดหมวกก่อนเข้าวัด หลวงพ่อธรรมโชคนะคะ ที่เห็นข้างหลังนะคะ อันนี้เป็นรูปเหมือนของท่านนะคะ เราเข้ามากราบไหว้ท่านนะคะ แสดงความเคารพกับท่านนะคะ ที่นี่ก็มีการทำบุญหลายอย่างนะ ถ้าใครมาวัดโพเก้าต้นนะคะ ซึ่งมีโบสถ์ใหม่ ที่สร้างอยู่นะคะ จะมาแล้วก็มาร่วมกันทำบุญที่วัดนี้กันนะคะ มียกช่อฟ้า ซื้อแผ่นกระเบื้องกระมุงหลังคานะคะ แล้วก็ไปเดินเที่ยวในตลาดย้อนยุคได้นะคะ บางระจันค่ะ จังหวัดสิงห์บุรี บอกแล้วนะคะ พ่อธรรมโชคนะคะ ยุ้ยทำไปแล้วสองแผ่น เนี่ยยุ้ยไปห้อยไว้แล้วหลังคาหลังคาโบสถ์ แผ่นละห้าสิบบาท
หลังคาโบสถ์นะ
อันนี้นะคะ นี่ทำบุญกระเบื้อง <laughs> แผ่นละห้าสิบบาทนะคะ
จ้าโชคดีจ้าไม่เอาจ้า
อนุโม อนุโมทนาค่ะ
นำกระเบื้องไปมุงที่โบสถ์ได้เลยจ้า
เอาไปมุงที่โบสถ์
เขาเอาไว้ไปติดตรงนั้นนะคะพี่ สองแผ่นสองแผ่น อ่า อันนี้ก็กำลังเขียนนะคะ ทำบุญนะคะ กระเบื้องโบสถ์นะคะ มีปัจจัยเราก็ต้องบำรุงพระพุทธศาสนานะคะ มาแล้วก็ได้บุญได้กุศลด้วยนะคะ นี่น้องเขาก็คอยบอกว่าทำยังไงบ้าง เขียนอะไรบ้างนะคะ
เดี๋ยวไปมุงที่โบสถ์ได้เลยนะจ๊ะแล้วปัจจัยใส่ตู้นี้ได้เลยจ้า
สาธุค่ะ อนุโมทนาด้วยนะคะ สาธุ สาธุ อ่า เรามาทำบุญนะคะ ซื้อกระเบื้องเพื่อจะไปมุงหลังคาโบสถ์ที่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ใครที่มาวัดโพเก้าต้นมาเที่ยวที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ แนะนำเลยว่าให้มาทำบุญวัดนี้นะคะ ทำโบสถ์นี่ทำบุญกับโบสถ์หรือสร้างโบสถ์นี่บุญแรงมากนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำแล้วแล้วก็เอามาไว้ตรงนี้นะคะ ค่ะ แผ่นละห้าสิบบาทค่ะ เชิญชวนนะคะ อันนี้เป็นคำขวัญของจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ถิ่นวีรชนคนกล้า คู่กล้าพระนอน นามกระชอนช่อนแม่ลา เทศกาลกินปลาประจำปีค่ะ ตลาดไทยย้อนยุค บ้านระจันค่ะ ก็มีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำอยู่ข้างล่าง มีสระน้ำสด มีป้อมนะคะ ทำเป็นป้อม มีการทำบุญ อันนี้บางระจัน มีควายน้อยนะคะ ควายเขาปั้นน้อยนะ ตลาดไทยย้อนยุคค่ะ ที่นี่เขาก็จะมี ตลาดน้ำย้อนยุคนะคะ บ้านละจันนะคะ เขาจะมีการซื้ออาหารปลามาให้ ให้กับทางวัดเนี่ยนะคะ ที่ตลาดย้อนยุคนะคะ ปลาสวายเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตลาดบางระจันนะคะ ยี่สิบยี่สิบห้าบาทนะคะ แต่งตัวเป็นบางระจันนะคะ ข้าวหลามนะคะ โอ้ ข้าวหลามเหรอ
ดูอุ่นนะ
ข้าวหลามอ่ะ ยี่สิบอัน
พยายามหน่อยนะ
ข้าวหลามหมดแล้วเหรอ หมดหรือยังคะลุง มีไหมคะ อ๋อ เหลือเท่านี้ มี อันนี้ ค่ะ นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตลาดย้อนยุคค่ะ บ้านระจันนะคะ อ่า มีเด็กๆมาด้วยนะคะ เขาก็จะแต่งตัวเหมือนชาวบ้านนะคะ แบบชาวบ้านบางระจันนะคะ ก็ดูแล้วก็ตื่นตาตื่นใจนะคะ เหมือนเข้ามาแบบหมู่บ้านย้อนยุคนะคะ อ่า ตอนนี้เรามาก็เป็นวัน เอ่อ เข้าพรรษานะคะ วันนี้เป็นวันเข้าพรรษา เป็นวันอาทิตย์นะคะ เป็นวันอาทิตย์เข้าพรรษานะคะ เขาก็จะมีงาน น้องเขาก็จะรำโชว์กันนะคะ ตลาดย้อนยุค บ้านระจันนะคะ <laughs> เพลงประจำตัว <laughs> เพลงประจำตัว <laughs> เขาก็จะมีการ
ไม่มีของกินแล้วของกินหมด
อันนี้ก็เป็นร้านค้านะคะซื้อกลับบ้าน <laughs> แชมป์ผัดไทยระดับประเทศนะคะแต่ก็ของหมดแล้ว เพราะตอนนี้ก็เป็นเวลาสามโมงกว่าๆแล้วนะคะ น่าจะของน่าจะหมดแล้วล่ะค่ะ ร้านแก่ชั้นขนมโบราณนะคะ ก็หมดแล้วเช่นกันค่ะ พี่ข้าวหลามยุ้ยไปอุดหนุนมาคนละกระบอก เอาเลยพี่ เอา ยุ้ยกินไม่หมด พี่เหมือนในจันหนวดเขี้ยวมากเลย <laughs> ที่หนูดูในหนัง ตอนนี้เราอยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะเป็นตลาดย้อนยุคนะคะบ้านระจันนะคะ ค่ะวัดโพเก้าต้นนะคะถ้าใครได้ทำบุญข้างนอกแล้วนะคะที่มีพระองค์ขาวๆนะคะมีช่อฟ้ามีกระเบื้องนะคะเมื่อทำบุญแล้วก็มาเดินตลาดตรงนี้ได้นะคะมีพี่ๆ ตลาดบ้านระจันค่ะ มีคนเยอะแยะเลยนะคะมีของกินมากแต่ต้องมาก่อนสามโมงนะคะถ้าสามโมงเลยตอนนี้เราอยู่ประมาณสามโมงกว่าๆเนี่ยกับข้าวอาหารอะไรก็จะหมดแล้วนะคะขอให้มากันไวๆนะคะมาเดินเที่ยวกันมาอุดหนุนคนไทยด้วยกันนะคะ ประวัติศาสตร์เยอะค่ะที่นี่นะคะ พี่คนนี้เหมือนในจันหนวดเขี้ยวค่ะทุกคนว่าไหม อ่า อะไรก็หมดแล้วนะคะแต่เขาก็ใจดีมากนะคะเขาจะผัดให้นะคะ ซึ่งเราเป็นทัวร์ทำบุญถวายเทียนเพิ่งมาค่ะ เนี่ยค่ะอาหารการกินนะคะ
ครับก็ขออนุญาตใช้เสียงประชาสัมพันธ์นะครับนางรำนะเอ่อเดี๋ยวเรามีนัดกันที่ศาลใหญ่นะครับเวลา ขออภัยเวลาสามโมงครึ่งนะครับเพื่อที่จะมาร์คจุดอ่าเพื่อที่จะ รำนะครับเพลงหลวงปู่ในวันพรุ่งนี้นะครับรวม
อ่า ชื่ออะไรเบี้ยว เบี้ยวผัดไทยโบราณบ้านระจันนะคะ อ่า ใส่ชุดนักรบมาผัดไทยด้วยนะคะ
เพิ่มอีกจานหนึ่ง
เขามีการแสดงอ่ะเรามาก็เลิกแล้ว
ใช่ มีเลือดไหลด้วยนะ เห็นก็แต้มอ่ะ ก็ทำแบบมีเลือดมีอะไร อันนี้เขากำลังผัดนะคะ ผัดไทยผัดเสร็จแล้วนะ
เขาไปแวะไหน มันหมดคิวแล้วเดี๋ยวแวะซื้อของ
พี่
เดี๋ยวให้ภาพสวย
และนางรำนะครับก็เรียนเชิญที่ศาลาศาลาใหญ่นะของทางวัดโพธิ์ต้นก็ตอนนี้เราเพื่อที่จะ mark จุดนะครับศาลาใหญ่นะนางรำนะครับนางรำนะ พี่นุก็ฝากแจ้งมานะครับส่วนนักท่องเที่ยวนะครับอย่าเพิ่งรีบกลับนะครับอยากจะให้อยู่ร่วม ชมนะครับขบวนแห่ขบวน
อืม
แห่เทียนพรรษานะครับของทางตลาดไทยย้อนยุคบ้านระจันที่เราจะนำไปถวายให้กับทางวัดโพธิ์เก้าต้นนะครับใครที่อยากจะร่วมขบวนนะครับก็อยู่ร่วมกันก่อนนะครับหรือว่า
ไม่ใช่วิดีโอ
อยู่รำกลองยาวด้วยกันก่อนนะครับยินดีนะครับก็ฝากถึงทุกท่านนะครับอย่าเพิ่งรีบกลับนะครับอยู่ร่วมกิจกรรมกับพวกเราก่อนนะครับ
วิดีโอนะ โอเค
อ่า อันนี้น้องๆนะคะ จากตลาดย้อนยุคนะคะ แต่งตัวเป็นสาวไทยสมัยก่อนนะคะ ที่ว่ามีการออกรบกันนะคะ ที่จะมายึดที่นี่นะ
พี่โคตกใจนะ
อันนี้เรามาพอดีวันที่เขากำลังแห่เทียนกันนะคะ อันนี้ข้างหลังคือเทียนพรรษานะคะ ที่วัดโพเก้าต้นนะคะ
เหลืออีกชั่วโมงกว่าๆจะแห่เทียนแล้ว
อันนี้คือหลวงปู่ธรรมโชคนะคะ ที่เราเห็นอยู่นะคะ คนก็จะมากราบไหว้กันที่นี่นะคะ หลวงปู่ธรรมโชคค่ะ อยู่ในยุคสมัยของ บางระจันนะคะ
ในส่วนของ ปัจจัยนะครับได้ในส่วนไหมตู้ได้เลยทีเดียวนะครับอีกสักครู่จะมีรูปแบบ
อันนี้เขาปั้นควายไว้นะคะในสมัยบางระจันนะคะ
ริ้วขบวนนะครับในการที่จะการทำบุญกับเจ้าขาคุณพ่อคุณแม่เจ้าขาก็กราบเรียนเชิญหรือก็ในส่วนของวันพรุ่งนี้เองก็อย่าลืมกันเจ้าค่ะในช่วงเวลา
ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ มาถึง วัดโพเก้าต้นนะคะ อันนี้เป็นโบสถ์ใหม่นะคะ ที่เขาจะสร้างนะคะ ใครจะมาร่วมบุญด้วยก็ได้นะคะ นี่นะคะ โบสถ์ใหม่ค่ะ สร้างโบสถ์นี่บุญบุญมากเลยนะคะ บุญแรงด้วย อันนี้ก็ถึงเวลาที่พระท่านจะ มาทำ อะไรอะลงวัดนะคะ ทำวัดเย็นค่ะ เราก็ถึงเวลาที่เราก็จะกลับแล้วนะคะ แต่เราก็มาให้ดูสถานที่ โบสถ์ที่สร้างใหม่นะคะ ถ้าจะแล้วเสร็จได้ก็ทุกคนก็ต้องช่วยนะคะ ช่วยกันมาทำบุญกันที่นี่นะคะ ถ้าใครมีโอกาสได้ผ่านมา ก็แวะมาที่วัดโพเก้าต้นนะคะ นี่นะคะ ถ้าเสร็จออกมาแล้วจะสวยงามมากเลยค่ะ อันนี้เป็นบริเวณโดยรอบนะคะ วัดโพเก้าต้นค่ะ จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ อ่า อันนี้ก็ ยังซื้อข้าวของกันอยู่นะคะ ค่ะ ตรงนี้เป็นสระน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ
การครู
เราจะเข้าไปถ่ายสักนิดนึง
เทียนแก้วและ
สระน้ำศักดิ์สิทธิ์
สุรพลเทียนแก้ว
ก็สมัย
ท่านได้อานิสงส์ผลบุญที่ท่านร่วมทำบุญซื้อที่ดินถวายวัดโพเก้าต้น
สมัยบางระจันนะคะ โครงการพัฒนาฟื้นฟูบูรณะสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่จังหวัดนะคะ
ก็ขอให้สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน จงได้ยินเล็งเห็นเป็นพยานจดชื่อท่านจารึกไว้
นะคะ นี่ค่ะ
ในแผ่นเงินแผ่นทองรองรับทรัพย์สมบัติในภายภาคหน้า
สระน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ทางคณะกรรมการนั้นไม่มีอะไรที่จะมอบตอบแทนให้ นอกจากจะขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดโพธิ์เก้าต้นแห่งนี้ เช่นพระอภิญญาบารมีของปู่ธรรมโชติ
อันนี้ค่ายบางระจันนะคะ
อานุภาพของพระชนชาววัดอาจารย์ทุกท่านจงดลบันดาลให้กับอาคุณสำเภาเทียนแก้วและครอบครัวจงมีความสุขความเจริญก้าวหน้าจะคิดขายขายก็คืออายุวันะสุขะพละปฏิภาณธนสารและสมบัติจงทุกประการเถิดขอโมทนาสาธุ